สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาฟังนะครับ ในรถกระบะแคปนะครับคันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดินทางมาไกลถึงชลบุรีนะครับ ติดตั้งในชุดรุ่นใหญ่ของกระบะแคป นะครับ เน้นดอกน้อยๆทว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาฟังเสียงกัน สุดยอดเลยครับ อันนี้เราเปิดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รถบวมเลยครับ
You're listening to D J
มันมากนะครับ อันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ คราวนี้ชุดโปรโมชั่น แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ รุ่นใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย สิบสอง นิ้ว เอ แอล นะครับ ซับตัวหวดของ X ศาสตร์นะครับ รุ่นสร้างชื่อให้กับ X ศาสตร์เลยนะครับ รุ่นนี้เบสหนักหน่วงเหมือนโดนบีบคอกระแทกหน้าอกหัวใจนะครับ พื้นนี่สะเทือนกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแอมขับซับเป็น สองพันสี่ร้อยจุดหนึ่ง ดี จากค่าย X ศาสตร์ เพราะแอมขับเสียงกลาง หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ จาก ดี เอส สิบแปด นะครับ ลำโพงคู่หน้า ดี เอส สิบแปด รุ่นท็อปสุดขนาด แปด นิ้วนะครับ รุ่น อี เอ็กซ์ แอล นะครับ แปดสี่ นะครับ แล้วก็คู่หลังนะครับเป็น ยี่สิบแปด เอฟ ยู นะครับ แปดจุดสี่ แล้วก็เสียงแหลมนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดจากค่าย Orion สามห้าศูนย์ Neodymium นะครับ แล้วก็ อ่า pre นะครับ เป็นแบรนด์ Exat คันนี้เพิ่มเติมแบตเตอรี่นะครับของ b u r i d e n นะครับ แล้วก็เพิ่มเติม คาปานะครับ เป็น ห้าร้อย ฟารัด สังเกตได้เลยว่าเปิดดังขนาดนี้แล้ว ไฟไม่มีกระพริบเลยนะครับ คันนี้เพิ่มเติมหลากหลายอย่างนะครับ มี damp หลังคาด้วย เบ็ดเสร็จไปอยู่ที่แสนนิดๆนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโหยแพงแสนกว่าบาทเนี่ย มันต้องครึ่งกระบะแล้วนะครับ ก็มันอยู่ที่โจทย์ลูกค้าของแต่ละท่าน ท่านบอกว่าแสนแสนกว่าบาทได้ครึ่งกระบะก็ทำได้ แต่สินค้าจะไม่ใช่เกรดนี้ นะครับ จะเป็นลำโพงที่ถูกกว่านี้ นะครับ แต่ไอ้คันนี้ใช้ลำโพงคู่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นกว่าบาทเนี่ยอาจจะต้องใช้ลำโพงคู่ละสองพันกว่าบาท นะครับ มันก็จะถูกกว่าแล้วได้ดอกเยอะกว่า แต่เสียงก็คงไม่เท่านี้ นะครับ บางทีใส่ลำโพงมาเป็นโหลก็อาจจะเสียงอาจจะ ไม่สู้ลำโพงสองคู่ก็ได้นะครับ บางทีแบกไปครึ่งกระบะ บางทีก็โดนตู้พื้น ในรถ ก็ได้นะครับ ฉะนั้น ลองมาฟังเสียงก่อน อย่าเพิ่งดูว่ามันได้น้อยอะไรยังไงเลยนะครับ ถ้าได้น้อยเนี่ย นะครับ ลองมาฟังเสียงดูก่อนว่าเสียงมันมันน้อยเหมือนกันไหม นะครับ รับประกันเรียกว่าเสียงในสะใจแน่นอนนะครับ เพิ่มเติมงานหล่อหูช้างนะครับ สวยงามเลย นะครับ สร้างเวทีเสียงให้กับการฟังนอกรถนะครับ power amp ติดตั้งใต้เบาะสอง ตัว คันนี้มี damp หลังคาด้วยนะครับ เลือกใช้สัญญาณเป็นของ m b a s นะครับ สัญญาณหัว ทอง K นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลองฟังสไตล์อ่าลูกทุ่งบ้างนะครับ
กินข้าวและยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คือฮอดหลายหลายหัวใจไม่
บันทึกกันริมถนนนะครับ
อา
มีรถวิ่งเยอะๆแบบนี้เสียงยังชัดมากครับ
นับตั้งแต่อายห่างมาไกลเพื่อหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามหา มใจ งานหนักบ่อาย เจ้านายใจดีอยู่บ่ ค่าจ้างเคยขอ ได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานเนิ่นเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ สุขภาพพลานามัย เป็นจัง
นะครับฟังดัง มากๆแล้วแถมชัดมากๆนะครับ ลำโพงนะครับที่มีความไวสูงๆกินวัตต์ไม่เยอะนะครับแล้วก็ทนกำลังวัตต์ได้สูงแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราฟังได้ในระยะทางที่ไกลมากนะครับโดยที่เสียงนั้นไม่ตกนะครับเรียกว่าเดินกันไปร้อยเมตรเนี่ยยังรู้สึกว่าเหมือนรถเดินตามเรามานะครับนี่นี่คือการฟังลำโพงแบรนด์ชั้นนำระดับโลกจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าลำโพงทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยรอบรถในรถเนี่ยรู้สึกว่าดังมากเลยแต่เดินออกไปประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่เป็นเพลงแล้วนะครับได้ยินเสียงเบสอืดอืดอืดเสียงแหลมเซาะแซะเซาะแซะ เสียงกลางเนี่ยฟังไม่เป็นเพลงแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเบาะด้วยนะครับสวยงามเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสนใจก็จับจองคิวกันได้เลยกับงานติดตั้งคุณภาพสูงนะครับอันนี้เป็นชุดฟิวส์สายไฟนี่ใช้ทองแดงแท้นะครับอย่างกับสายไฟโรงงานเลย แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วบูริเดนนะครับ สายใหญ่สุดเลยแล้วก็เลือกใช้ อ่า switching นะครับของแท้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ราคา แปดพัน บาท สุดนะครับเห็นเดิมๆแบบนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย นะครับอย่าสบประมาทนะครับเสียง บอกเลยว่าสะใจมากๆเลยนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ